นายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวถึงผลการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ว่าการเลือกเยือนประเทศไทยเป็นสถานที่แรกในภูมิภาคเอเชีย ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจน ว่าสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนประชาธิปไตย และรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในประเทศไทย รวมถึงความปรารถนาที่อยากให้ประเทศไทยยึดในแนวทางประชาธิปไตย โดยสำหรับความร่วมมือกันระหว่างสองประเทศในอนาคตได้มีการตกลงที่จะมีการร่วมมือกันให้มากขึ้นในโครงการต่างๆ อาทิเช่น การป้องกันการเผยแพร่ของอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างแรงสูง การป้องกันการค้ามนุษย์และการค้าสัตว์ป่า ในส่วนที่มีความกังวลต่อจุดยืนของประเทศไทยในการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งสหรัฐอเมริกาและสาธารณรัฐประชาชนจีนกำลังแข่งขันกันมีอิทธิพลในเวทีโลกและภูมิภาคเอเชีย ทางด้านนายพงเทพกล่าวว่าทั้งสหรัฐและจีนต่างมีความสนใจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เพราะเป็นภูมิภาคที่มีผลกระทบต่อโลกอย่างมาก ซึ่งสำหรับประเทศไทยแล้วมีความปรารถนาที่จะคบหาสมาคมกับมิตรประเทศทั่วโลก ที่สามารถทำประโยชน์ให้แก่ประเทศไทยและภูมิภาคอยู่แล้ว โดยในส่วนของการทำความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิก หรือ TPP นั้น ประเทศไทยกับอีก2ประเทศในภูมิภาคอาเซียน ยังไม่ได้เข้าร่วมการเจรจาในขณะนี้ โดยในส่วนของประเทศไทยจำเป็นต้องมีการหารือในสภาผู้แทนราษฎร ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ โดยนายพงเทพกล่าวว่าการทำข้อตกลง TPP จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย เนื่องจากที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาและประเทศไทยยังไม่มีข้อตกลงการค้าเสรีต่อกัน และสหรัฐอเมริกายังเป็นตลาดใหญ่ที่จะเป็นโอกาสการค้าการลงทุนที่สำคัญสำหรับประเทศไทย
ประโยชน์สำคัญอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมติว่าสุดท้ายมีการเข้าไปร่วมจริง ๆ นั่นก็คือว่า ถ้าข้อตกลงนี้ใช้บังคับเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเราไม่มีข้อตกลงการค้าเสรีกับสหรัฐอเมริกา แต่ถ้ามีตรงนี้เข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเปิดตลาด ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ให้แก่สินค้าไทยและคนไทยครับ แน่นอนครับว่าเมื่อเราเปิด บางส่วนของเราให้ เมื่อเขาเปิดบางส่วนของเขาให้เราเนี่ยนะครับ เราเองก็มีพันธะนะฮะที่เราต้องเปิดบางส่วนของเราให้เขาเช่นกัน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนที่จะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายไทย ขั้นตอนของไทยเพื่อรับฟังความคิดเห็นอย่างกว้างขวางครับ